บอกข่าววันที่ 22 กรกฎาคมนี่แหละ เวลาบ่าย ช่วงบ่ายสิหล่อเทียน หล่อเทียนพรรษา มันกำหนดเวลาบ่ได้ สิบ่ายโมงละมั้ง เพราะคนก็หลายบ้านหลายเมือง เริ่มบ่ายโมงแล้ว หล่อเทียนสามเล่ม เทียนใหญ่ ผู้ใดบ่มีโอกาสได้มาก็มาเฮ็ดไว้ก่อนก็ได้ เขียนวันเดือนปีเจ้าของใส่แผ่นเผิ้งแผ่นเทียนไว้ก่อน เพราะว่าเทียนเฮาจุดตั้งแต่วันอาสาฬหบูชาไปจนมาฮอดบุญกฐิน จุดบ่ดับจักเทื่อ จุดบูชาไว้ตลอดพรรษา วันที่เท่าใดของบวชนาค วันที่เท่าใด บวช 30 แม่นบ่
30 ปลาย ว่าเขาได้แจ้ง เจ้าภาพ เจ้าภาพ
แจ้งก็
แจ้ง
ปีนี้ก็สิมีนาคมาบวชเพิ่มอีก ห้า ได้ 10 กว่ารูป จำพรรษา ว่ามาเห็นเขมรมาอยู่บ่แม่นติ มันเขมรมาบ่ เขมรมาจังหัน ถ้าบุรีรัมย์ <coughs> ฝนฟ้าอากาศก็แล้ง ขี้ฟ้าลอยมาใกล้ๆก็บ่ตก มืดมาว่ามันทอร์นาโด มันมืดมา เปิดเบิ่งข่าวเขาก็ว่ามันสิตกซุ <laughs> เปิดเบิ่งข่าว เบิ่งแต่ข่าวหั่นล่ะ ปีมันแล้งไปจั่งซี้ล่ะ ปีนี้มันแปดสองหน แปดสองหนสิเวียนมา 4 ปีมาเทื่อหนึ่ง แล้วก็เว้นไปปีหนึ่ง ปีนี้จักปี แล้วก็มาเว้นไปแล้วก็3 ปีมาเทื่อหนึ่ง แล้วก็เว้นไปอีก2 ปีมาเทื่อหนึ่ง แล้วก็เว้นไปแล้วก็จั่งปีหนึ่งมา เว้นปีหนึ่งแล้วก็มา นั่นอธิกมาส ว่าหมุนของโลก บ้านเฮาเอิ้นแปดสองหน เป็นเรื่องของดวงดาว ความหมุนของโลกมันก็มีอำนาจกับดินฟ้าอากาศเฮา หมุนไปเหลี่ยมหนึ่งก็เฮ็ดให้ฝนตก หมุนไปเหลี่ยมหนึ่งก็เฮ็ดให้หนาว นี่แหละโลก โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ อยู่วงรีทางหนึ่งก็เฮ็ดให้หนาว อยู่วงทางหนึ่งก็เฮ็ดให้ฝนตก อยู่ทางหนึ่งมันใกล้แต่เว้นโพดร้อน <laughs> เนี่ย ความหมุนไปของดวงดาว มาปีนี้มันสิแล้ง พระเจ้าพิมพิสารฝันเห็นควายบักเล่เฒ่าเทิงดำเทิงด่าง สิแล่นเข้าตำกันเอาสาแท้ๆ ปัดมาฮอดปัดพายไปทางใหม่ <laughs> โบราณ ในใบลานมันเขียนไว้ พายหนีไป พระพุทธเจ้าทายไว้อนาคตภายหน้า ฝนฟ้าสิบ่ตกต้องตามฤดูกาลมันตั้งเข้ามาใหญ่คือควายสิแล่นตำกันเนี่ย ปัดมาฮอดมันก็พายหนีเพิ่นหนีไปทางใหม่นี่ล่ะมาฮอดบ้านเฮาละ สิหาเชือกผูกไว้คือเพิ่นพรมแดนมา <laughs> เชือกผูกขี้ฟ้าไว้ <laughs> หนี มันมืดมาแต่ละมืดซุมื้อซุมื้อนะ สมมันมืดมาน่ะปาน น้ำล้นทงล้นท่าพุ่นน่ะ หม้องอื่นเขาก็ว่าคือกันกับเฮาเด้มันก็สิเป็นแบบเดียวกันเนี่ย ก็มืดมาแล้วมันก็กลายไปเลย ตั้งท่าไว้แล้วลิ้นปอแปะปอแปะมาแล้วฟ้าวแล้ว ย้านบ่ทัน หมู่บ้านก็มืดมาคือกันมื้อก่อนมันมืดมาฟ้าว ฟ้าวอยู่ฟ้าวขี่รถนำเขามา มาทางเจดีย์พุ่น หลวงพ่อเมียนำบ่เมียแต่ฝนสิห่ำมาซั่น <laughs> มืดแฮง ขึ้นรถนำเขามามาฮอดมิดจัดเลย มื้อแลงวานนี่ก็คือกันมืดมา ไปย่างเลาะอยู่ทางล่างมืดมาหลวงพ่อเมียนำบ่บ่ว่าซั่นมันตั๋วเฮาแล้วเมื่อวานนี่ว่าซั่นแม่นอีหลีบ่ตกอีหลี <laughs> โอ้ยขี้ฟ้าแม่ <coughs> มันต้องใช้ คนซุมื้อต้องใช้น้ำบาดาลนะ ขุดสาไว้ ขุดสาไว้หลายๆสูบน้ำบาดาลลงไว้ ต้องเอาน้ำบาดาลหดนาเอา เขาเจ้า หดต้นไม้ต้นไรนี่ น้ำบาดาลสูบขึ้นมาหดเลยบ่งามเลย เสยแม่นแต่บ้านเฮาน้ำเค็มบัดนี้ มันบ่ตายก็ดีแล้วว่าซั่น <laughs> แถวบ้านเฮามันน้ำเค็มซะส่วนหลาย เจาะลงไป สูบทีแรกก็ได้น้ำจืดอยู่ สูบไปสูบมาเป็นปีสองปีมาแล้วมันเค็มขึ้นมา แสดงว่าตาน้ำมันเปิดหลาย มันไปเปิดเอาตาทั้งล่างตาน้ำเค็มขึ้นมานำ มันดูดเอา มันเป็นจั่งซั้นล่ะ อยู่วัดเฮานี่ก็เอาไอ้ ธรณีวิทยาเขาเจ้ามาตรวจ มายิงเบิ่งหมดเลย ว่ามันเป็นน้ำจืด บัดเจาะลงไปแล้วบัดนี้ใช้มาปีหนึ่งสองใช้มา 3-4 ปีมานี่ กลายเป็นน้ำเค็มล่ะ แล้วมันสูบหลาย มันสูบขึ้นใช้ประจำ เอาใส่โซลาร์เซลล์ทั้งโน่นพุ่นนะ ตาน้ำมันมีอยู่แต่ว่ามันนั่ง มันสิมันตีโพงกว้างไปนำกว้างไปนำซะแล้วมันไปถือโพงมันไปพังใส่โพงน้ำเค็ม สิใช้วิธีใดบุอุดแนวใดบุนี่จั่งสิอยู่ หาวิธีอุด มันเค็มมาแต่ในดินพุ่น บ่อหนึ่งไอ้ กรมทรัพยากรมาเจาะให้อยู่ในโคกนี่ เค็มแฮงอีหลีเด้จนบ้วนปากบ่ได้ <laughs> สูบขึ้นมาบัดมันแห้งมันก็เป็นซาเกลือ เป็นซาเป็นซาเป็นซา ได้ปิดไว้ เขาเจ้ามาเจาะให้นะทางหลวงเขาเจ้ามาเจาะ ราชการมาเจาะให้ สูบแล้วแล้วคันได้น้ำเค็ม35 เมตร เข้มเข้มปิดเลย
คันเลือกว่านั่นเข้มบ่
เข้ม
35ก็เข้ม
เข้มแห้ง เพราะว่าแถวเฮาเนี่ยมันสิแม่น แผ่นดินแถวเฮาแต่ทางล่างมันสิแม่นภูเขาเกลือ แม่นนะ ด้านล่างนั่นภูเขาเกลือ
คันบ่ฮอด35เข้มบ่
คันบ่ทันฮอด35บ่เข้ม
บ่เข้ม
บ่ทันได้เข้ม บาง30นี่ได้อยู่แต่ว่าน้ำอาจสิบ่แห้งบางหม้อง คันน้ำบ่แห้งแต่ว่าคันอดสาใช้ไปมันก็สิได้อยู่ มันสิตีผงไปนำ คันเฮาเจาะว่ามันน้ำน้อยเจาะลงจักหน่อยว่าซั่นเอาแล้วบัดนี้ อยู่บริเวณเจดีย์น่ะ40 เมตร บ่เข้มแต่ว่าอยากให้มันแห้งกว่านั้นจักหน่อยว่าซั่นซุ่มเจาะว่า ให้มันแห้งกว่านั้นจักหน่อยเจาะลงไป50 เมตรกินบ่ได้เลยซูนบ่ได้เลยบัดนี้ ได้ปิดเลยบ่อนั่นน่ะ ได้เจาะหม้องใหม่ โอ้ยเข้ม แห่โบราณ ซุ่มไป นั่นถามกัน คนสมัยก่อน สมัยพระโพธิสัตว์ มันทันได้มีเครื่องไม้เครื่องมือ เขาว่าน้ำทะเลเป็นจังเข้มว่าซั่น <laughs> น้ำทะเลเป็นจังเข้มว่าซั่น ซุ่มพราหมณ์นี่ว่าเขาตั้งทำปะรำพิธีแล้วบัดนี้ น้ำมาพัด พราหมณ์เลยสาปให้น้ำทะเลเข้มว่าซั่นพราหมณ์ว่า น้ำมาพัดปะรำพิธี มันบาปหลายสาปให้น้ำทะเลเค็มว่าซั่น อันนี้พราหมณ์ว่า พระโพธิสัตว์ว่า มันบ่เกี่ยวกัน <laughs> มันบ่เกี่ยวกัน น้ำน่ะหม่องใดน้ำที่มันขังโดนๆหม่องใดน้ำขังหลายๆ ตรงใดเป็นภูเขาเกลืออยู่ใต้ล่าง ใต้พื้นดินนั้นเป็นเกลือ พอน้ำขังเทิงๆหลายๆบัดนี้เกลือมันก็ลอยขึ้นมา เกลือมันได้รับน้ำมันก็ลอยขึ้นมามันก็เฮ็ดให้พื้นที่บริเวณนั้น กลายเป็นน้ำเค็ม น้ำบริเวณนั้นกลายเป็นน้ำเค็ม จริงๆมันเกิดจากเกลือทั้งล่าง วิทยาศาสตร์มาซุมื้อนี่ก็แม่นอีหลีว่าซั่น บริเวณเฮานี่มันเป็นภูเขาเกลืออยู่ใต้ล่างเด้ แถวบ่ระบือแถวมื้อนี่ แถวน้ำหมู่เฮานี่แหละ คันหม่องใดเฮ็ดเป็นสาเป็นอ่างน้ำใหญ่ๆเลาะๆบริเวณน่ะมันคันมันแช่โดนๆมันสิกลายเป็นน้ำคือน้ำทะเลคือกัน มันสิกลายเป็นน้ำเค็ม เพราะว่าเกลือมันลอยขึ้นมานำน้ำซะละ หรือว่าน้ำไปทางไปซึมผ่านไปถือเกลือทั้งล่างแล้วมัน บริเวณไกลๆมันจะกลายเป็นเอียดขึ้นมาหมด สังเกตเบิ่งได้นะ น้ำขังน้ำสาเฮาน้ำขังข้างสาเฮาน้ำสาเฮาน่ะหม่องบริเวณข้างสานี่มันจะเป็นขาวๆขึ้นมา เป็นเอียด นี่นะแสดงว่าทางล่างเป็นภูเขาเกลือ คันเฮาเฮ็ดอ่างน้ำเฮ็ดอิหยังปุ๊บทางล่างนี่เกลือมันสิละลายแล้วมันก็ขึ้นมานำน้ำเกลือมันละลายมันก็เฮ็ดให้แถวนี้เป็นบริเวณเค็มไปหมด นี่แหละน้ำเค็ม พระโพธิสัตว์ว่าบ่แม่นดอกน้ำมันขังโดนมันเลยเค็มซั่น มันเป็นหยังจังเค็มซั่นเพราะว่าทางล่างเป็นภูเขาเกลือ พระโพธิสัตว์ เพิ่นแสดงเรื่องนี้เพิ่นบอกเรื่องนี้แต่ว่าพราหมณ์ว่าพราหมณ์ตั้งปะรำพิธีไว้ น้ำทะเลคลื่นน้ำทะเลมาพัดปะรำพิธีเขาพังพราหมณ์ได้สาปให้น้ำเค็มว่าซั่น <laughs> นี่นะ มันมีเรื่องมีราวอยู่ในพระไตรปิฎกนะ ภูริทัตนาคราชนั่นล่ะบอกเรื่องนี้ล่ะ เรื่องเล่า เนี่ยปีนี้มัน แล้ง เห็นแล้วเขาจะว่ามันสิแล้งต่อกันหลายปี เพราะฉะนั้นน่ะหม่องใดเป็นอ่างน้ำก็เฮ็ดให้มันเป็นอ่างลึกๆไว้ เก็บน้ำไว้ เจาะบาดาล ซุมื้อนี้ได้ขออนุญาตบ่แถวเฮานี่
จอดน้ำบ่
เนี่ย
เอา
เฮาเจาะตามปกติได้เฮียนเฮาเฮียน
ได้จอดที่สอง
<coughs> จักแล้วว่ามีกฎหมายที่เจาะน้ำบาดาลต้องขออนุญาตกรมทรัพยากรนะ เฮาก็เจาะใส่อยู่หน้าเฮาล่ะ <laughs> เพราะบางเที่ยบางหม่อง เจาะน้ำบาดาลหลายๆผู้ใดก็เจาะผู้ใดก็เจาะว่านี่ ในแผ่นดินที่มันเป็นโพรงน่ะแต่ก่อนมีน้ำรองรับไว้ น้ำมัน รองแผ่นดินไว้ เป็นโพรงเป็นโกนน้ำเข้าไปอยู่เต็มมันก็รับน้ำหนักได้ พอเอาน้ำสูบน้ำออกมาหลายๆน้ำบ่มีมันดินมันรับน้ำหนักบ่ได้มันก็ทรุดลงแผ่นดินทรุดมันเป็นจั่งซั้นล่ะ เกิดจาก เฮาสูบเอาน้ำ สูบเอาน้ำหลาย สูบเอาน้ำขึ้นมาใช้หลาย มันก็เป็นคือกัน มันเลยต้องขออนุญาตกรมทรัพยากรส่วนใหญ่เขาสิให้ขออนุญาต กรมทรัพยากรธรณี เรื่องเกี่ยวกับการเจาะน้ำบาดาล บ้านเฮามันต้องเจาะล่ะต้องบ่ซั่นบ่มีสถานะฝนก็คือเห็นนี่แหละ ขี้ฟ้ามาปานลมกับขี้ฟ้ามาว่ามันทอร์นาโดมามืดฟ้ามัวดินมา เฮาบ่รินซ้ำหาลางมื้อ นี่แหละอากาศเปลี่ยนแปลง ปีกายนี่ฝนดีปีนี้ฝนแล้ง ปีกายนี่ ฮอดยามมาครึ้มมาขี้ฟ้ากายมาก่อนเดียวก็ตกโลดแหมซุมื้อนี้มามืดไปหมดแล้วก็บ่ตก ฟังทางพุ่นก็สิบ่ยากนำมัน เป่งน้ำใส่นากันดอกบัดนี้มันบ่มีน้ำให้เป่ง <laughs> ทางนาคุมทางนาเก่าพุ่น <laughs> บ่มีน้ำให้เป่ง บ่มีน้ำปีนี้ มันแล้งหลาย นี่ล่ะบอกข่าวพี่น้องเฮาวันที่22มีการหล่อเทียนพรรษา บอกข่าวไปผู้ใดมีโอกาสมาก็มาผู้ใดบ่มีโอกาสมาก็ฝากหมู่ เขาเจ้ามาเฮ็ดให้เขียนดวงเจ้าของใส่ ในเทียนนั่นล่ะเพราะว่าเฮาสวดมนต์ตลอด สวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณบูชาพระรัตนตรัยตลอดพรรษา ในวันพระเราสวดสอดแจ้ง ทุกวันพระวันธรรมดาเฮาก็สวดอยู่แล้ว ปกติอยู่แล้ว ช่วงในพรรษาเฮาสวดสอดแจ้งตลอด พอได้เอา ดวงเฮาใส่ให้พระเพิ่นสวดให้หมู่เพิ่นสวด ดวงเฮาให้ ผู้ใดสิ มารอเทียนก็มา วันที่22ประมาณบ่ายโมงอะเริ่มพิธีรอละ รอค่ำหลายหมู่อยู่ไกลก็สิเมื่อบ่ทัน รอประมาณบ่ายโมงเอา เริ่มพิธี บ่เชิญผู้ใดล่ะเชิญอยู่นี่แหละเชิญไปนำลมนี่แหละผู้ใดได้ยินก็มา <laughs> รับพรเด้อ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
ชยสิทธิ ธนัง ลาภัง
โสตถิ ภาคยัง สุขัง พลัง สิริ อายุ จะ วัณโณ จะ โภคัง วุฑฒี จะ ยะสวา สะตะวัสสา จะ อายุ จะ ชีวะสิทธิ ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถิ ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถิ ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถิ ภะวันตุ เต
กุดเขียว ยายบุปผา ม้างแล้วเด้อ บอก ทันได้บอกลาวอยู่ กุฏิที่ลาวเฮ็ดไว้อยู่ในป่าน่ะ กุดเขียวว่ามันทั้งเทิงมันผุพังหมดแล้ว แต่ว่าไม้แป้นไม้หยังดีๆ อยู่ หมู่แม่ชีที่เอามาเฮ็ดกุฏิก็ไปแก้ว เพราะเพิ่นม้างกุฏิทั้งในป่านั่นสองหลัง ม้างลงเพราะว่าไอ้ทั้งเทิงมันแนวกินมันหมดแล้ว เดี๋ยวย้ายให้แม่ออกมาเฮ็ดกุฏิทางพี้ พวกแป้นปูแป้นหยังมันก็ดีๆ อยู่ แล้วก็กุฏิน้อยก็ม้างแล้วหลังหนึ่งอีก เอามาเฮ็ดกุฏิทางพี้เลย มึงเจ้าบ่เอากุฏิใหม่บ่ยาย <laughs> เนี่ยข้อยแปลงนี่ 7 ไร่ให้แม่ชีแม่ออกอยู่ ล้อมรั้วไปแล้วเนี่ย พวกแม่ออกอยู่ทางนี้ ผู้ใดอยากได้กุฏิก็มาเฮ็ดเอา ได้หม่องอยู่ ไม้มีไปหาม้างเอากุฏิเก่าพ่อใหญ่เหรียญเฮ็ดไว้อยู่ในหั่น ฮะ ทางใด บ่ มีครูบาอยู่ แต่เก่ามันอยู่บ่ได้แล้ว มันนั่นแล้ว เออ ทางเทิงมันพังหมดแล้ว เทิงอัน ซุม